คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการนอนไม่หลับเป็นเรื่องของคนที่มีอายุมากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ หรือมากกว่านั้นค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเพราะเราเครียดเกินไป เราทำงานหนักเกินไป ก็เลยนอนไม่หลับ คำตอบก็ไม่ใช่อยู่ดีค่ะ เพราะจริงๆการนอนไม่หลับเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างว่าร่างกายเรากำลังไม่เหมือนเดิมแล้ว และมากกว่านั้นค่ะพี่วู้ดดี้ คนที่นอนไม่หลับยังไปแก้ปัญหาที่ปลายทาง แก้ผิดวิธี
อืม
แต่จริงๆแล้วค่ะ เรากลับไม่รู้เลยค่ะว่า ผู้หญิงพอวัยห้าสิบบวก หรือเข้าสู่วัยทองแล้ว ไอ้ตัวรังไข่มันก็จะฝ่อไปค่ะ พอมันฝ่อเสร็จ ตัวฮอร์โมนเพศหญิงก็ไม่ผลิตขึ้นมา พอฮอร์โมนเพศหญิงต่ำมันกระทบกับ growth hormone ด้วย เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วเนาะ ว่า growth hormone นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมร่างกาย เกี่ยวข้องการนอนหลับลึกด้วย แต่ในเคสเคสนี้เอง หรือในคนไข้ที่อายุห้าสิบบวกที่นอนไม่หลับเองก็ตาม ปัญหา growth hormone จะเกิดขึ้นคือมันไม่มี พอไม่มีเสร็จต่อให้เขานอนเร็วสี่ทุ่ม ต่อให้เขามีปัญหาหลับๆตื่นๆหรือหลับไม่สนิท แน่นอนค่ะ growth hormone ไม่พอ เขาก็จะหลับไม่ลึก สุดท้ายพอ growth hormone ไม่พอ เขาก็นอนหลับไม่ดี ฮอร์โมนเพศหญิงก็ยังหาย ก็วนเข้าสู่วงจรเดิมว่าก็นอนไม่หลับอีกอยู่ดี และถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายหลอดเลือดเรา พอเรานอนไม่ดีมากๆ เลือดมันก็หนืดข้น พักผ่อนไม่พอ หลอดเลือดเรามีโอกาสเสี่ยง ยืดหยุ่นเสียไป เกิดการโป๊ะแตกกลายเป็นสโตรกขึ้นมาตามมาได้ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้และคิดไม่ถึงค่ะพี่วู้ดดี้
งั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณนิดที่จะต้องระวังมากเรื่อง sleep แนะนำว่าต้องทำอะไรเป็นขั้นแรก เราจะเช็คตัวเองยังไง ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนว่ากลุ่มโอเค กลุ่มเตรียมตัวระวังนะ กับกลุ่มที่เอาไม่ได้ละอยู่นี้ที่จะต้องแบบทำอะไรสักอย่างละ
อันแรกเลยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องการนอนค่ะ สิ่งที่เราโฟกัสอันดับหนึ่งเลยค่ะ ก็คือต้นเหตุค่ะ เราต้องหาต้นเหตุก่อนเลยค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไร มันมีหลักด้วยกันสามข้อด้วยกันค่ะพี่วู้ดดี้ ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ยังอยากจะแบบสื่อสารมากๆเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ คือเรื่องอาการที่มันหนักมากๆ เช่นบางทีเราเคยเป็นคนที่นอนหลับง่าย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบใช้เวลาหัวถึงหมอนแล้ว ไม่ใช่นาที สิบนาที ยี่สิบนาที กลายเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงให้เริ่มตระหนักว่าอันนี้ไม่ปกติแล้วนะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนอันตรายมากๆสำหรับข้อแรกว่าคุณนอนไม่มีคุณภาพเลยนะ เหมือนคุณนอนทิ้งนอนขว้าง หรือข้อที่สองค่ะพี่วู้ดดี้ ถ้าเขามีประวัติชัดเจนว่าเขากินยานอนหลับมาตลอด แล้วกินเริ่มติดยาแล้ว คือเคยมีวันไหนที่ลืมกินยาแล้วนอนหลับไม่ได้บ้าง อันนี้แสดงว่าคุณซีเรียสแล้วนะ ข้อที่สามคือแย่ที่สุดเลยก็คือ ไม่นอนเลย ฉันเคยเจอคนไข้ค่ะพี่วู้ดดี้ ไม่นอนมาเจ็ดวัน เพิ่งเจอเมื่อไม่เกินหนึ่งเดือนที่แล้วเองถามว่าพี่อยู่ได้ยังไงคะเนี่ย พี่โชคดีมากเลยที่พี่ยังไม่เป็นอะไร เจ็ดวันนี้เขาไม่ได้นอน
อืม
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน ถ้าเราไม่ตามหาต้นเหตุที่แท้จริงแล้ว เราไม่เคยตรวจแท้จริงอะค่ะ หนึ่งอย่าเพิ่งยอมแพ้ สองอย่าเพิ่งแก้ปัญหาโดยปลายทาง โดยการใช้ยาใดๆ ไม่งั้นคุณจะติดยาไปตลอดชีวิต และสุดท้ายคุณจะได้รู้ว่าถ้าเรารู้ต้นเหตุ มันเหมือนกับเส้นผมบนภูเขานิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เหมือนแค่คลิกนิดเดียวว่า อ๋อ มันเป็นแค่สิ่งนี้เองเหรอ